ตะกี้ เอฟ ซี เพิ่นนอมีแต่ไปเบิ้งเพิ่นบัดนี้มาให้เพิ่นเบิ้งบัดนี้ขอได้ยินเสียงหัวเพิ่นในเปียง ก็ย่างไปก็ได้ตัวแล้วบ่มาเนาะ เย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวดอก
อ้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขอให้แม่หัวรอแล้วขอถามพ่อก่อน
โอ้
พ่อจ๋า
ย
ยามนั่นมันเป็นดังสันบ่พ่อ
เบิร์น
เบิร์นไปว่าแลบลิ้น พ่อจ๋าหนูขอถามอีกรอบย่ามนั่นมันเป็นจังสันบ่พ่อจ๋า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ปาดลอยเปอร์เซ็นต์พะนะคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอ
คงสีเย็นเนาะยำเห็นแล้วอยากหัวหล่อ
หัวแหมหัว
เอาไม่ให้พ่อลองแล้วให้แม่ตอบ
โอ้แม่คุณรูปหล่อ
อีโมคือจังอยู่ในห้องนอนนำ
ลืมหูสิบ ลืมหูสิบ
โอ้ โอ้แล้วนะ
ไม่ จะบอกว่า
ว่า
แอนอรดีไม่เคยใส่กางเกงที่จะต้องรูดซิปเวลาที่อยู่กับบอยศิริชัย เดี๋ยวนางจะชอบใส่ชุดนอนที่ไม่ได้นอน
ฉันก็มีร้านของฉันไหม
แม่คะ
ฉันก็มีร้านของฉันที่แบบฉันซื้อแบบว่าชุดนอนแบบชุดนอนไม่ได้นอน
ว้า แม่คะค่าตัวหนูวันนี้เอากับแม่เดือนฉายซื้อชุดนอนไม่ได้นอนให้ซ้อแอนอรดีหมดเลยค่ะ หนูไม่เอาค่าตัววันนี้ซื้อชุดนอนที่ไม่ได้นอนให้ซ้อแอนอรดีหมดเลยค่ะ
วันนี้อาจจะไม่ไหว เออ
<laughs>
คือจังมือนี้อาจีลินรั่วแล้วตอนนี้
ว้า
<laughs> อย่างวะ
แม่คะหนูขออีกรอบได้ไหมคะคงสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวรอ
เออ โอ้สิเย็นน้องก็เห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ
รู้หรือเปล่าคะพ่อคะ
อ๋อ อ๋อแล้วนะเดี๋ยวลืมลืมลืมหัวสิบ
โอ้ลืมหมดสิบโอ้โอ้ลืมหมดสิบโอ้โอ้ลืมหมดสิบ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 
ได้นอนบ่นะพ่อกับแม่ข่อยมาแรง
นั่น อีหลี อีหลี ขอบ ขอบพระคุณค่ะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องจดจำนะคะ <laughs> ถ้าเกิดอันไหนที่มันดีก็ เอาไปใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ไม่เมาก็ไม่บ้าแล้วก็มั้งคะวันนี้เออ
หนูขอกอดแม่ทีหนึ่งได้ไหมคะ
งงมาก อ่าเมามากเลย
โอ้โอ้เมามาก <laughs>
เออ พี่ไม่ค่อยดื่มแบบ ไม่ใช่อะไรเลยคือ ได้เลยค่ะ โอ้ยตัวเองอย่ามาอะไรมากพี่มีผัวแล้วค่ะ เออ มีอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์โสดไหมคะ อาจารย์เบียร์โสดไหมคะ มีเมียแล้วลูกสามค่ะโอเคผ่าน เอ่ออาจารย์พี่เงาะ ฉายาไหมอาจารย์พี่เงาะ บ่ให้เอิ่นว่า อาจารย์เงาะ ต้องบอกว่าอาจารย์พี่เงาะ ได้เลยค่ะ โอ้อะไรเลย ขอบคุณค่ะ โอเค อ่ะ เอา เอาเอาไหม
ตากล้องตากล้องตัดตัดภาพมาที่เวทีด้วยนะครับตอนนี้ ขอบคุณครับ
ตี พ่อพ่อละตี
ครับขอบคุณนางเอก
เออ ขึ้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณซอกับบอสมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
โอ้ เออ ลา ลา
ขอบคุณขอบคุณนางเอกแน่นที่มากินมาท่านน้ำทีมงานเด้อ
ลา
รอบนี้ไม่ใช่สำหรับสาวผัวเพอ ซอเอ็ดผัวมาเผลอได้มือนี่ แม่จ๋า เฮ้ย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  สาวผัว ขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆว่าต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรคนที่บ้านรักไทยสาย เลยมาพอถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อยความเครียดกด ไปบ้างเถิดนะ มาเต้นอาหารให้มันเฮฮาชีชีวะ กระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์โลกคนละมาป่วยผู้นำความมวน ขอให้รวยรวย มานอนอาหาร
ที่หลาเราว่างถือกิน
มีแต่คนเซ็ก ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป โอ้ยแต่หัวมากันเนาะ
ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว เออเออเออ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเด้
กูเป็นห่วงไฟนะนี่
บ่ได้แหลกเลวตำเลยอย่างใด
เป็นห่วงไฟนะ
แค่เต้นหน้าหานไอมาและสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าแม่ยายายาดานินทาโลกให้ขอมีสุใจ สักวันเด้อนะน่ารักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานไหลไหลเมื่อไตแท้แท้มันมีทางแก้มาเออสุขใจยกกอดจากเปใจมาออกมากันสับเบือดังกันมาเดมา โบ
โอ้แกงนี่เป็นไง จะเขาแต่แกงอย่าง
ไม่มีผัวส่งเสียง